สิบเปอร์เซ็นต์ หัวคิวที่ เดอะแบงค์ เลือกใช้หัวคิว เดอะแบงค์ ก๋วยจั๊บโกทงนอกจากก๋วยจั๊บยังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบตั้งอยู่ถนนพูนผลอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตคิดถึงก๋วยจั๊บต้องก๋วยจั๊บโกทง ผ้าสักหลาด พี เอ็น เอส วิ่งเสถียรเนียนนุ่มลื่นหนึ่งผืนใช้ได้ยาวนานมีทั้งรุ่นเจ็ดสองศูนย์ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทและรุ่นหนึ่งสี่เจ็ดผืนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทสนใจติดต่อหลังไมค์เจ็ดแต้มสองได้ทันทีบริษัท Century Snooker Shop หยุดพัฒนาไม่ใช่เราจัดจำหน่ายไม้คิวผ้าสักหลาดโต๊ะสนุกเกอร์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสนุกเกอร์ครบวงจรบริหารงานโดยต้องราชบุรี เฟรนสนุกเกอร์คลับซอยศรีนครินทร์ยี่สิบสี่มีโต๊ะสนุกเกอร์ระดับมาตรฐานสากลเก้าตัวพร้อมอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงมักกี้น่ารักน่ารักให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงช่วงนี้มีโปรโมชั่นถึงสิ้นปีนะครับราคาเริ่มต้นเพียงชั่วโมงละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเข้าไปใช้บริการติดต่อ Facebook Fanpage เฟรนสนุกเกอร์ครับ แปดเก้า สนุกเกอร์อะคาเดมี่โต๊ะสนุกเกอร์ระดับมาตรฐานการแข่งขันบริหารงานโดยคุณหนุ่มท่าม่วงตั้งอยู่วังสาลาซอยหนึ่งถนนแสงจุโตสายเก่าอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีมีอาหารและเครื่องดื่มให้บริการในราคาย่อมเยานอกจากนี้ยังมีสนุกเกอร์ช็อปจัดจำหน่ายอุปกรณ์สนุกเกอร์รวมถึงอาบน้ำคิวสนใจเข้าไปใช้บริการหรือสำรองโต๊ะโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ หรือทักข้อความไปที่เพจแปดเก้า Snooker Academy ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเพียงท่านแจ้งว่ามาจากเพจเจ็ดแต้มสองหรือสนุกเกอร์เชียร์รับของแถมพิเศษจากแปดเก้าทันที สอกลิ่นจันทร์คาแคร์ตั้งอยู่ซอยวัดลาดประดุกให้บริการล้างรถด้วยโฟมดูดฝุ่นสะอาดหมดจดดูแลรถท่านเหมือนรถเราเองสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดต้องการจะค้าขายเชิญเข้ามาจับจองพื้นที่ได้ฟรีที่ตลาดปสามเกอ สนใจติดต่อท่านสจอ้วนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงโทร ศูนย์ แปด สอง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า หก
เดอะเชสเตอร์สนุกเกอร์คลับศูนย์รวมชาวสอยคิวย่านพระรามห้าคลับใหม่ไม่ธรรมดา มีโต๊ะให้บริการ สิบ ตัวเป็นห้องรวม แปด นะครับ ห้อง วี ไอ พี อีก สอง ราคาเริ่มต้นเพียงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาไปถึงตีสามครับโต๊ะตั้งอยู่ในซอยบางไผ่ถนนนครอินทร์ใกล้ๆสะพานพระรามห้าสนใจเข้าไปใช้บริการสำรองโต๊ะโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม แปด เจ็ด แปด สี่ แล้วเจอกันที่ The Chester Snooker Club
เสียงอะไรเบาครับเสียงแทงเหรอเสียงแทงลูกหรือว่าเสียงคนพากย์ครับคนพากย์ไม่ได้พูดเลยนะครับเมื่อกี้ เสียงอะไรเบาครับรายงานดีครับขอบคุณครับ ชมพูล้วนๆนะ มี ชุดแรกเล่นเขียวนะนี่ซ้อมชมพูมาดีนะ เฟซบุ๊กก็ไลค์ครับสวยครับ มีไซส์มานิดนึง ขอบคุณสถานที่วันนี้นะครับ บี อาร์ Snooker Club ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะ โอ้คิวเดอะแบงค์เดี๋ยวต้องรอบังมิดนะครับบังมิดยังไม่มาแจ้งนะโป เสียงสปอร์ตเบาเหรอ เสียงมันมีหลายอย่างนะเสียงโต๊ะเสียงบรรยายเสียงสปอนเซอร์ ล้วนๆนะ ไลฟ์ช่องไหนคืออะไรครับไลฟ์ช่องไหน บางหรือเปล่ายังลงโอ้แล้วตั้งชมพูอย่างเดียวเลยนะ ดำก็ไม่เล่นแล้วนะอย่างนี้ แต่ดำมันลงแน่นะ อืมขาวเข้าชิงแล้วมีสปินมาด้วยนะครับสกรู สกรูซ้ายๆนะเข้าชิงแล้วปิ้งออกทางขวานะครับ กุ้งห้าสิบกว่าแล้วครับ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนะ นี่หกแดงนะ หกแดงแบบชมพูไปสี่ชุดนะครับนี่ ชุดแรกเป็นเขียวนะ หนึ่งเขียวหนึ่งดำ แล้วก็สี่ชมพู หกแดงครับ หกแดงหมดโต๊ะนะ หกแดงนี้สี่ชมพูนี่ครับบวกเข้าไปอีกสี่ เดี๋ยวนี่ชมพูที่ห้านะครับ ชมพูที่ห้าขาวล้นไปนิดหนึ่ง เน้นชมพูเหมือนเน้นดำนะ <laughs> เน้นกว่าดำด้วยนะครับ สวยงามหกแดงหมดโต๊ะนะครับยี่สิบสี่นะ